สวัสดีครับ ผมนิกรกินปั่นนะครับ ไอเจ้าของไอมาดโปตา ไอ เอ็ม หนึ่งศูนย์แปดครับ วันนี้มาเที่ยวที่กันทรลักษ์ มางาน
เอานั่ง พยายาม
เอ่อของบริษัทจอยแอนคอยนะครับ งาน
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็เอ่อ President ปราณีมาแสวงนะคะ ได้เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อมาร่วมงานวันนี้เป็นการรวมพลคนอีสานใต้นะคะ เจ ซี นะคะ ก็รู้สึกว่ามาถึงนี้ก็ทีมงานเยอะเลยนะคะ ก็ดีใจมากนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ต่อไป เจ ซี จะเติบโตที่กันทรลักษ์เอ่ออย่างมโหฬารเลยนะคะค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะดิฉันชื่อธันรดาโชคดีนะคะอ่านี่ก็มาเที่ยวชมงานของงานเกี่ยวกับทุเรียนนะ ความรู้เขาให้ความรู้เกี่ยวกับสวนทุเรียนนะคะ วันนี้ที่ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็มาที่นี่ก็เป็นบริษัท Joy and Coin นะคะ แล้วก็มีรถ M Shop ของเรานะคะ ในสินค้าบริษัท Joy and Coin ของเราด้วยค่ะ มีสินค้าให้เราเลือกมากมายด้วยนะคะ นี่ค่ะแม่งานแม่งานแม่แม่งานสุดสวย <laughs> มางานของเพื่อนค่ะ
งานผู้ร่วมงานค่ะ
ผู้ร่วมงานค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มหอยอ้วนกับมาร่วมงานของบริษัท เจ ซี เนาะค่ะ บริษัท Joy and Coin ที่เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับยาสมุนไพรจีนหยงเหิง ที่อ้วนกินแล้วรอดชีวิตมาได้จากโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ อ่า เจ ซี Shop แล้วก็อ่าปุ๋ยมูลค้างคาวที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่อ้วนใส่อยู่ เอ่อในสวนยางนะคะ เดี๋ยวนี้น้ำยางออกหลายหลายไปเบิ่งที่ไทยที่ถ่ายวิดีโอลงเมื่อมื้อวานมื้อก่อนนี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้มางานแรลลี่รวมพลคน เจ ซี ตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเฉียงเหนือส่วนใต้ อีสานใต้เฮาครับว่ายังไงโอ้ยเบาไทยมันกระทัดคือกันครับนี่นะครับพี่น้องเฮากับมาหลายนะครับ อยู่ที่โรงแรมลักลดาอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ท่านใดที่ได้ชมอยู่ในบรรยากาศวันนี้จะคึกคักโดยเฉพาะ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทจอยคอยคอร์ปอเรชั่นจำกัดท่านดรสมชายหัตถลีนาท่านให้เกียรติมาพบกับพวกเราเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศหรือดูสถานที่ที่จะสร้างสาขาแห่งใหม่ที่จังหวัดศรีสะเกษหรือที่อำเภอกันทรลักษ์กับพวกเราเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ J&C ยังเป็นความหวังเป็นที่พึ่งและเป็นโอกาสของทุกๆคนถ้าท่านเข้ามาแล้วลงมือทำท่านก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีเช่นเดียวกับพวกเราขอเรียนเชิญทุกท่านครับท่านที่ชมอยู่ J&C ครับณเวลานี้ขอบคุณครับ
ตั้งใจตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับในวันนี้พร้อมกับ รับฟังวิสัยทัศน์ของท่านประธานด้วยนะฮะแล้ว ดูซิว่ามันจะเป็นผลไหมนะครับในการอยากได้สาขา J J and C นะครับมาไว้ที่กันทรลักษ์นะฮะ โอเคนะครับหัวใจของความสำเร็จในการบริหารจัดการสวนทุเรียนนะครับให้ได้มาซึ่งทุเรียนคุณภาพทุเรียนคุณภาพในนิยามของผมก่อนนะครับทุเรียนคุณภาพในนิยามของผมหนึ่ง สายทรงต้องดีนะครับ ปริมาณต่อต้นต้องได้ ตัดไปแล้วต้นต้องไม่โทรมนี่คือนิยามคุณภาพนะครับทุเรียนคุณภาพของผมนะครับโดยที่ผมอยู่ทางภาคตะวันออกเนี่ยมันเป็นทุเรียนโซนที่พัฒนมันมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ นะครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ ประธานกรรมการบริหารบริษัทจอยแอนด์คอยจำกัดนะครับ ท่านดรสมชายหัชนีรหาครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ มาที่นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับที่พื้นที่นี้นะที่นี่นะครับกันทรลักษ์เนี่ยก็ไม่เคยมาเลยนะครับจริงก็ไปทุกๆจังหวัดนะแต่ว่าบางอำเภอก็ไม่เคยไป และหลายคนเนี่ยก็รู้จักผมแล้วแต่บางท่านก็อาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าอย่างที่ได้ฟังจากวิดิทัศน์ไปแล้วเนี่ยก็คงรู้แล้วนะครับว่าวัตถุประสงค์แล้วก็เจตนาเราเนี่ยคืออะไร ถามว่าทำไมถึง มีเครือข่ายแล้วก็มีการจัดอบรมประชุมกันที่นี่ ก็เนี่ยแหละครับพลังของเครือข่ายหรือถ้าเราพูดง่ายๆว่าการมีมวลชน มันก็สามารถเป็นพลังที่ทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน แต่มวลชนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ แล้วมันจะมาตัดตรงที่เราหรือเปล่าเมื่อตัดไปตัดมาผ่าตรงกลางเอาขาดทุนอีกจริงไหมจริง แล้วมันไม่เคยรู้ล่วงหน้าแต่ถ้ารู้เรื่องหน้าถ้าก็ดีไหมครับ เรื่องที่สองการมีทรัพยากรถึงรู้ว่ามันดีแต่ไม่มีเงินทุนไม่มีทรัพยากรไม่มีวัตถุดิบ รวยได้ไหมครับ มันไปหวังโชคอย่างเดียวคงไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยุคนี้จึงเป็นเรื่องของข้อมูลครับ
ทุกท่านสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้อาหารพืชไปแล้วเนาะใช่ไหมคะ สุดยอดไหมคะวิทยากรสุดยอดไหมคะ หล่อไหมคะ เอ็ม ซี หล่อไหมคะ ขอเสียงตบมือให้กับวิทยากรแล้วก็ เอ็ม ซี ด้วยค่ะนะก็อีกหนึ่งพูดง่ายๆเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะเมื่อกี้ก็ เอ็ม ซี ได้บอกไปแล้วว่าโดนไล่ออก ดีไหมคะโดนไล่ออก ดีเนาะเออเป็นคนที่แบบไม่มีคนถ้าทำธรรมดาเนี่ยมันมันแบบเขาเรียกว่ามันธรรมดาเกินไป ถ้าได้ออกเนี่ยคือสุดยอดแล้วแล้วก็อดีตก็อย่างที่บอกไปแล้วนะ เอฟ ซี ได้บอกไปแล้วก็คือทำงานประจำมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า ปีนะคะทำอย่างเดียวเลยคิดว่างานประจำมันตอบโจทย์ แต่เราเป็นคนที่เขาเขาดันไง ให้เราเป็นประธานสหภาพเนาะคำว่าประธานมันน่าจะโอเคใช่ไหมถ้าเป็นประธานกฐินผ้าป่าก็โอเคใช่ไหมได้บุญแต่กลายเป็นประธานสหภาพนายจ้างเขาก็ไม่สนใจเนาะอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะก็ดิฉันก็ manager ทวินอภัยโตสิงห์นะคะผู้ที่เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจอันยิ่งใหญ่ก็คือท่าน manager ทวินชนะสมบูรณ์ค่ะ
ปุ๋ยลงไปอีก เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมอยู่บ้านฉางเนี่ยพ่อแม่ผมทำมันสำปะหลังเนี่ยเมื่อก่อนก็ใช้แค่ปุ๋ยนะประมาณสัก ยี่สิบห้า หรือว่าประมาณไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หลังๆนี่คนบ้านฉางครับคนระยองบ้านฉางผมเนี่ยที่ทำ มันห้วยบงมันระยองหนึ่งระยองสองที่เอามาขายแถวๆนี้ด้วยนะครับเริ่มเติมปุ๋ย เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วนะครับแล้วดินปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมพวกผมเจอกันเมื่อก่อนเนี่ยดินมันนะเราใช้จอบเนี่ยขุดลงไปอ่ะมิดด้ามจอบเลยแต่ทุกวันนี้ขุดไปเด้งกลับมาหาเราเลยเพราะอะไรมันแน่นมากมันแข็งมากแล้วหัวมันก็เล็กลงน้ำเยอะมากนะแป้งไม่ค่อยมีนะพวกนี้จะเจอเรื่องของคุณภาพเรื่องของผลผลิตมันคือทฤษฎีแบบนี้ครับถ้าท่านเติมธาตุอาหารไม่เพียงพอ ผลผลิตท่านจะได้เท่ากับธาตุอาหารที่น้อยที่สุดในแปลงดินหรือว่าในแปลงเกษตรของท่านแล้วท่านทราบได้อย่างไรว่าวันนี้ในดินของเราอ่ะขาดอะไรทราบไหมครับ ถ้าไม่ทราบแนะนำครับให้แบบโต๊ะจีนดีกว่า ให้ปุ๋ยแบบโต๊ะจีนดีกว่าผมใช้คำนี้ปุ๋ยโต๊ะจีนหมายถึงอะไรปุ๋ยที่มันมีธาตุอาหารครบไง ไม่ว่าเขาจะต้องการอย่างไรเนี่ยเขาจะดึงขึ้นมากินเองปัญหาอย่างหนึ่งของพวกเราคือดินมันไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุเก็บอาหารเอาไว้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับอยากจะคุยอย่างหนึ่งก็คือว่าความสำคัญของ อย่างหนึ่งที่เราต้องต้องเติมปุ๋ยก็คือดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าถ้าต้นไม้เนี่ยนะครับต้นไม้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยจริงๆแล้วด้านบนเนี่ยมันจะท้อนมาจากด้านล่าง ถ้าด้านล่างเนี่ยดินดีมีโพรงอากาศนะครับมีช่องระบายน้ำดีมีธาตุอาหารมีอินทรีย์วัตถุเยอะเขาอยากกินอะไรเขาก็จะไปเอามานะครับ